วันนี้มาพบกับ Toyota Crown รุ่น RS Top สุดนะครับ เป็นเกรดที่ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับ แล้วก็ราคาดีมากๆด้วยในรุ่นนี้นะครับ ของผมมากับตัวสีขาวมุกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็น two-tone นะครับ ก็คือมีกระจังหน้าตัดกับสีดำแบบเป็น high gloss นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ 3 ดวงครับ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดเลย LED นะครับ พร้อม Daytime Running Light ด้วย ซึ่งโมเดลของตัว Toyota Crown เนี่ยเปลี่ยนจากโฉมเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าตัวรถเองก็มีความวัยรุ่นมากขึ้น แล้วก็มีดีไซน์ที่สปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ขนาดรถยังเป็นไซส์ full size ใหญ่เหมือนเดิมนะครับผม คันนี้ออปชันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพามาดูครับผม ก็ดีไซน์ของกระจังหน้านะครับแบบใหม่เลยนะครับ เป็นแบบ3มิติด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ฉีดปัดน้ำฝนโลโก้นะครับเป็น Toyota Crown แบบดีไซน์ใหม่นะครับของปีนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นแบบ two-tone ครับอลลอยมา 21 นิ้วเลยนะเป็นล้อขนาดใหญ่มาก แต่ถ้าเทียบกับตัวไซส์รถขนาดนี้ผมต้องบอกว่ามันค่อนข้างเข้ากันนะครับ ก็ตัวล้อเป็น two-tone แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวรถค่อนข้างยาวนะครับ เป็นรถ full size อย่างที่บอกนะครับ นั่งสบายมากๆ แล้วก็ช่วงล่างค่อนข้างนุ่มนวลเหมาะกับทั้งเป็นผู้บริหารแล้วก็รถครอบครัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีด้านข้างที่ตกแต่งให้เป็น two-tone เหมือนกันนะครับ ตัดกับสีตัวรถนิดนึงนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ที่ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ขออนุญาตลองนั่งให้ดูนะครับ ก็ถ้าส่วนสูงประมาณผมเนี่ย แล้วก็อันนี้เบาะปรับเอนมาเยอะมากนะครับ ก็จะมีพื้นที่นะครับด้านหน้ามีซันรูฟครับ แล้วก็ภายในเป็นสีดำตัดกับ two-tone สีน้ำตาลนะครับ ก็ให้มีความแบบเขาเรียกโออาเนาะกว้างสบาย แล้วก็ปรับแอร์ได้นะครับ ปรับม่านได้จากด้านหลังนี้เลย ตรงคอนโซลตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่เก็บของนิดนึง นะครับ ช่องแอร์ก็จะมีด้านหลังด้วย แล้วก็ที่ชาร์จ USB นะครับ เป็น Type C นะครับผม ตัวนี้ประตูคู่หลังนะครับ เป็น soft close ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็สามารถปิดเบาๆแค่นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ประตูก็จะ soft เข้าไปแบบนี้นะครับ ตัว Toyota Crown เนี่ย เนื่องจากเป็นรถ full size ก็ต้องเก็บของได้เยอะเนาะ ตัวนี้นะครับดีไซน์ใหม่เลย จะเห็นว่าเป็นไฟแบบ LED นะครับ ยาวทั้งเส้นนะครับ แล้วก็มีเป็นคำว่า Crown นะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับ แต่อยู่ตรงกลางนะ จะไม่ได้อยู่ที่มุมซ้ายขวาเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันเลย กล้องรอบคันด้วยในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่หลายท่านนิยมมากก็คือเป็น Kick Sensor ครับ ถ้ามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ เราสามารถเตะเปิดปิดแบบนี้ได้ ก็ถ้าไซส์นี้ผมบอกเลยว่าจุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยได้ถึง 2 ใบนะครับ แล้วก็จะมีช่องตรงกลางสามารถหยิบของเล็กๆน้อยๆจากแถว 2 ได้นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้นะครับ แล้วก็ตัวท้ายเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวนี้ เปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่ๆที่เปลี่ยนมาทั้งคันนะครับใน Toyota Crown รุ่นนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูผู้ขับขี่ ด้านหน้ากันครับผม มาที่ด้านในนะครับของตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับเบาะเนี่ยค่อนข้างเต็มเลยนะครับเป็นปรับนะครับ8ทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงต่างๆแล้วก็มี lumbar support ด้วยนะครับก็เวลาเดินทางไกลก็จะช่วยหนุนหลังได้นะครับแล้วก็เบาะค่อนข้างนั่งเต็มนั่งสบายมากๆนะครับที่วางขาอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้ระยะค่อนข้างเหมาะสมนะครับเราสามารถปรับได้อีกเล็กน้อยนะครับตัวนี้ ก็พวงมาลัยหุ้มหนังแท้ครับออปชั่นเต็มมากๆดูที่พวงมาลัยได้เลยนะครับมี Paddle Shift เองนะครับระบบ Adaptive Cruise Control Entertainment นะครับแล้วก็จอ TFT ขนาดใหญ่เนี่ยเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าก็ร่วมสมัยแล้วก็มีความสะดวกสบายใช้งานง่ายครับผมจอกลางเป็นระบบทัชสกรีนครับนะครับมาจากญี่ปุ่นเลยเราสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็ Android Auto อะไรต่างๆเนี่ยจากนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับสามารถเข้าเกียร์แบบนี้ได้เลยนะครับหัวเกียร์เล็กๆตรงนี้เองนะครับระบบทรงตัวนะครับระบบขับขี่มีถึง3โหมดการขับขี่เลย Eco Standard นะครับแล้วก็ตัว Sport นะครับตัวนี้ก็เวลาขับขี่สนุกมากๆนะครับถึงแม้ตัวรถจะเป็นเหมือนรถผู้บริหารแต่เวลาขับขี่ก็ยังให้อารมณ์สปอร์ตอยู่มี Wireless Charge ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้มี Auto Brake Hold ด้วยแล้วเวลาเราขับรถติดๆในเมืองครับตัวรถเองก็สามารถจอดหยุดนิ่งโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับเป็น Inner Mirror ที่อยู่ในกระจกนะครับแล้วก็ออปชันเนี่ยผมบอกเลยว่าล้นมากๆกับราคาที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับมี Head Up Display ด้วยสามารถแสดงผลการขับขี่เนี่ยที่กระจกสะท้อนขึ้นมาด้านหน้าเลยของตำแหน่งผู้ขับขี่ครับผม ก็โอ้โหพูดไม่หมดเลยออปชันเยอะมากๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอเนี่ยลองสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นในเดือนนี้กันเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Toyota Crown ในเกรดท็อปสุด RS รุ่นนี้นะครับก็ของผมนะครับคันนี้พร้อมส่งมอบเลยนะครับจากราคา 3,490,000 บาทนะครับวันนี้ขายเพียง 3,290,000 บาทกับรถที่พร้อมส่งมอบนะครับแล้วก็มีของแถมในเรื่องของประกันภัยชั้น1 Warranty 3 ปี 60,000 กิโลนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับวันรับรถเนี่ยสไลด์ไปส่งถึงบ้านได้เลยนะครับถ้ายังไงสนใจโปรโมชั่นอื่นๆหรือคันนี้นะครับติดต่อมาได้เลยเบอร์ด้านล่างหรือว่า contact ด้านล่างครับ หรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ